เสียงเปิดรายการนะ เพื่อน คักปานหยัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอกันอีกคือเก่าครับพี่น้องกับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนล มื้อนี้จะพาพี่น้องมา หลามไข่มดแดงครับนี่มาให้เบิ่งวัตถุดิบไกลๆก่อน
เดี๋ยว
นี่วัตถุดิบของเฮาไข่มดแดงหลามไข่มดแดงนะครับ
มีเป่งอยู่วะ
มีแม่เป่งก็มีแต่บ่มีผู้ใดเฮ็ดหลายปานใด
เป่งติ เดี๋ยว
นี่ หลาม
บ่แม่นบ้องไม้ไผ่เออบ้องไม้ไผ่
บังไม้ไผ่ครับพี่น้อง ไปจังซี่โอ้ยบ่แม่น วัตถุดิบเฮาก็มีเดี๋ยวมาเบิ่งกันมาเบิ่งใกล้ๆวัตถุดิบเฮา นี่ก็มีวัตถุดิบก็มีไข่มดแดงแล้วก็บักพริก
เออ
กระเทียมหอมแล้วก็ต้นหอมตรงนี้ครับแล้วก็ มีปลาร้านะครับ แล้วก็มีปลาแดก น้ำปลา
น้ำปลาโอ้ยหา
ชูรส จำนี่พอครับแซ่บอีหลีแค่นี้ก็พอแล้วบ่ต้อง ตำมาเบิ่งวิธีการตำเรื่องกัน
เออ หลักๆก็ครกกับสาก
โคกกับสากมีแน่นอนอันนี้สากนะฮะ
<laughs>
กระเทียมใส่ลงไป พริก หอมเดี๋ยวหอมเดี๋ยวหอมเดี๋ยวซอยออก
โอ้ยซอยหยังตำมุนนะยะคือเก่าล่ะ
บ่ได้ซอยหอมเพิ่งมันใกล้ๆให้มันเห็นหอม
เออ อะหอม เอาหอมเด้อบ่เอานิ้วเด้อ
นี่ละมันเกี่ยว วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้
เพื่อน
อารมณ์ดีพี่น้อง
ได้เป๊กนึงแล้ว
ว่าได้ซื้อเลขนี่ว่า เมื่อนี้เลขออกนี่พี่น้อง
เออ
ได้เลขเด็ดมาบอกกันได้ด้วยครับเมื่อนี้วันที่16ครับ ซอยหอมไปก่อน
โอ้ยสร้างรถเลขอะ เฮ็ดมันแนวสิได้กินนี่
ตำก่อนพี่น้อง นี่มาเบิ่ง ตำเคี่ยงก่อนตำพอ ลวกๆก็พอนะครับไม่ต้องตำให้แหลกเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้ย้ำ
เนี่ย มันบ่ได้ยำ
อ๋อมันไม่ได้เคี้ยวภาษาไทยเรียกว่าไม่ได้เคี้ยวนะฮะ แค่นี้ก็พอ
หอมแดงหอมแดงหอมแดงใช่ไหม
เสร็จ หอมแดงใส่เข้าไป
เออ ผักบัวบ่ต้องเด้อผักบัวซอย
เนี่ยผักบัวเดี๋ยวซอยก่อน
บ่แม่นตำ เออ
ซอยผักบัวก่อนนะครับ นี่ ต้องยาวเขาผสมเขาบัง ซอยไปเลยครับ ซอยไปเรื่อยๆ เอาสีตอนยังไงเนี่ยครับ
เออ
มันนั่น ที่ได้ หอมๆนะจ๊ะ
การ
เดี๋ยวบาดนี้
มาทานมาทาน
ใส่ลงไปในนี้ เอาดีปรุงมัน
เออเรียกกับโคกส่งใส่ครกอะนะ
จึ๊บ อ๋อมันแตก
เออ อ๋อเออแม่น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 โอ้ลืมข้าว
จึ๊บ นี่ใส่เข้าไปเลยเคี่ยงมัน ว้ เดี๋ยวพี่น้อง
ยังอีกบ่เนี่ย
บัดนี้
ผงชูรส
ตัดต่อไปเลย
ผงนัวผงนัว
ผงนัว โรยลงไปหน่อยนึง
ปาดโท
หน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยปลาแดก
ปลาแดก
หรือปลาร้าบ้านเรา ต้องเข้าโฆษณาแล้วครับ
เบิ่งโลด
ปลาร้าไหมต้องมาแล้วโฆษณาต้องเข้าแล้วของคุณน่ะ
นี่แหละ หนาคือคนทรงครั้ง
นี่ ใส่ไม่ต้องเยอะครับใส่หน่อยเดียวก็พอแล้ว
หอมๆบ่
ให้มันหอมได้กลิ่นหอมหน่อย
ถ้ามักหอมคือบ่เอาน้ำหอมโลด
บ่ได้ อันนี้น้ำปลา ภาษาเขมรเรียกตึกไตร
ตึกไตร
ภาษาไทยเขาเรียกน้ำปลาภาษาอีสาน
น้ำปลา
น้ำปลาคือกัน บ่ผิดแปลกจากเอาแล้วก็
ทับพี่หรือทรพี่
ทรพี่ทรพี่
ทรพี่ว่ะ
อันนี้บัดนี้เขาก็เราใส่นี่บ่
ใส่นั่นแหละ
นี่บัดนี้พี่น้องเอาใส่ในโกน
เนี่ย
จอกลอกดิเขาเรียกโกน
จอกหลอกจอกหลอก
ภาษาอีสานเรียกโกนนะ
โกนโกน โกน
เรียกโกนเนี่ยไม่ใช่บั้งไม้ไผ่
จอกหลอก
เรียกจอกหลอก แล้วก็ยัดเข้าไปพี่น้อง ตักแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้
เออ ด้วยกัน
นี่ อัดเข้าไปเลย มันจะ อยู่ในนี้แหละอยู่ในไม้ไผ่นี่แหละครับ
ทรพี่นี่มันบ่ล้มปากแล้ว
ได้อยู่
แต่ถ้าเป็นบ่วงนี่ล้มโลด
นี่ได้อยู่
ได้อยู่ดิ
แล้วก็ตักเข้าไปเรื่อยไม่ต้องกระแทกนะครับไม่ต้องกระแทก
เดี๋ยวไข่มันสิแตก
ไม่ต้องกระแทกอะไรเลยแล้วก็ตักเข้าไปให้มัน ยอกหน่อยเดียวก็พอ
เออ
นี่
นี่
ยอกเบาๆเข้าไปเรื่อย
หยอกกระสัน
ตักจนหมดนี่นะครับ
เออ
โอ้แม่เป่งบ่ได้ตาย
เออสั่งมาโลด
ตัก
โอ้ยหาแดกดากเลย
ถือกลิ่นหอมพี่น้อง
หอมหยังหอมหอมผักบัวอย่าหยอกแห้งหลาย
เอากิน เคาะหน่อยนึงพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่ามันเต็มบั้งแล้วแหละเพราะว่าบั้งก็ใหญ่อยู่นะ แต่ไข่มดแดงเราเยอะมากนะเกือบ
ร้อยร้อย
ครึ่งโลอ่ะ
เข้าไปซื้อดิ
เป็นไงบ้างมื้อเช้านี่พี่น้อง แง่อยู่ตลาด
<laughs>
มันต้องล่องนะครั้งหนึ่งมันต้องล่องเห็นปะ
ในการ
โอ้หมดแล้ว
ไปแล้ว
นี่เรียบร้อยมันอยู่ในบั้งหมดแล้วเอาให้พี่น้องเบิ่งในโกนดู
เออ เออในจอกหลอกในโกนจอกหลอก
แก้ว แมนครับอยู่ในนี่หมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปหาเนี่ยมาอุดหูกันพี่น้อง
มาอัดมาอัดมาอัด
มาอัดหูกัน
เอออัดหู
นะ เดี๋ยวไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเอากกล้วยอยู่ประมาณห่างจากนี่ประมาณกิโลหนึ่งหมดละ
ใบกล้วย เออ
<laughs> ไป ย่างมาประมาณกิโลหนึ่งมาหาฝาปิด
ขวด
บ่ดอกครับตัดรถ เออ ตัดลงไปมันได้ได้ นั่นล่ะตัดรถเออตัดรถ เออเดี๋ยวละได้แล้วพี่น้องฝาปิด ฟางได้ใบตองใบตอง2 กิโล เอาตัวฟ้าพอดีเลย เดี๋ยวไปปิดใบตอง 2 กิโลพี่น้องไก่แห้ง บ่ไก่ดอกสะพานย่างบิณฑบาตยังไก่กว่านี้เว้ย นี่เป็นทุ่งนาครับบรรยากาศ เออทุ่งนาเหรอ ทุ่งนา บ่แม่นเดินดอกทุ่งนา เออนี่อันนี้เขาจะห้องว่าเดินนี่ เดิน เดินหันมาแล้ว ถอดเกิบหนีพี่น้อง
นะเรียบร้อยหลังจากเดินทางมาประมาณ2 กิโล
เนี่ย
หาใบตอง มาปิด หู
มาอัดมาอัด
มาอัดหู
อัดบังอัดบัง
บ้างอัดบ้าง
เออ
หัวออก
ล่างน้ำแล้วบ่
ล้างแล้ว
เอาขี่ใส่เอา
ยัง แซ่บ
เอ้ย
แซ่บไปอยู่ในนี้ละ
มาเด้อคนเอ้ยดิ
ไอ้น้องไป
ฮะ ปุ่มปุ่มปุ่มใส่กันนะ ไอ้ปุ่มปุ่มก็คือว่าเอาขยำขยำปั้นเป็นก้อนยัดโลด
ย้ำ ใส่ ยัดใส่ไปเลยนะ
เออ
นี่
ขยำขยำเป็นก้อนยัดใส่ไปเลยนะ
ครับ
เนี่ย ภาษาไทยเด้
เอาอัดเข้าไป
ถ้าแบบไทยบ้านก็ ปุ่มปุ่มปุ่มยัด
โอ้โหเจ๋วเจ๋วพี่น้องเจ๋ว เออ เจ๋ว นี่ได้แล้วไปเข้าสิไปแบบ
เดี๋ยว
ไปขานไฟ
เอากระลูกแม่
ไปเลย ไป
เออ
ปิดแล้วพี่น้อง ห่วยแล้วพี่น้อง อาจจะสุกแล้ว
ห่วยห่วยหยังใหม่ป่ะ
โอ้ยบ่ไหมบ่ไหม บ่ไหม ตั้งพอดี ควนออก
เด้
ออกไปพอแล้ว
ควรจังไดบ่ได้ดูดยา
เรียบร้อย สุกแล้วเดี๋ยวพลิกอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เบาๆก่อน
เออ
เดี๋ยวอีกจังหน่อย เท อ่ะโอเคพี่น้อง อีกจัก5 นาที
เดี๋ยว
ฮ้อนขนาดฮ้อนขนาดพี่น้อง
โอ้
ฮ้อนครับ
มันเปิดโอ้
ควันออกห่วย
หูเตาหูแบบคนหูใจเนาะไอ้เนาะ
เดี๋ยวเทเลยพี่น้อง
หอมขนาดเลย
หอม โอ้
โอ้
สูงมาเลยปะ มาใกล้
ก็มาเลยก็เขาผมจะว่าแล้วตัวนี่มาได้ว่ะ บี้บี้ บี้
หลามไข่มดแดง
ตัวมันนั่งได้เอาสวยดอกพวกเมียก็ไอ้ก้าว่ามาบ้านเขาอ่ะ
หอมมากเลย
หอมมาก
เนี่ยอย่างเขามาเนี่ยเขามาคนเดียวเขาไม่ได้บอกเมียเขาเลยนี่
เบิดแล้ว
เขามาเลยเขามา
ในทอดูในทอดู
มา
มึงได้คนจกโลกด้วย
เมาอ่ะ
นี่สุดยอด
เขาสวยดอกบอกเมียก็
กระดาษ
ว่าจะมาบ้านเขาอ่ะ โอ้ก็เขาถามเอ้ยได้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  โคตรโคตรโคตร ไปเอาอย่างมาหมอ เอาอย่างมาหมอ
เอาพี่น้อง ดีเบิ้ง
ธรรมดาเนี่ย
ฮ้อนแต่ว่าเป่ากันนี่ฮ้อนฮ้อนแห้ง
แน่นอน ผมอยู่กับเมียผม
ของขนาดใหญ่เลยว่าปรับ
โซ่ดอกไม้ เดี๋ยวอันนี้มันจอดดอกไม้ดูเบาดิเห็นต้มไม้นี่
โอ้
เอา
โอเคครับ
ไปเลย
เอาโคตรฝา
ลากันไปคลิปนี้ ครับหลามไข่มดแดง เดี๋ยว ปิดเลย ปิดเลยปิดเลย